หนุ่ม กรรชัยสวนเดือดกลางไลฟ์หลังเจอคอมเมนต์แซะแรงพ่อแม่น้องม่อน หนุ่ม กรรชัยเดือด เปิดนาทีหนุ่ม กรรชัยเดือดกลางไลฟ์หลังอ่านคอมเมนต์ที่พูดคุยกับพ่อนนท์แม่นา กรณีน้องม่อนจมน้ำเสียชีวิต งานนี้ทนายแก้วร่วมสวนหน้าหงาย กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีกรณีที่ในรายการโหนกระแสออกอากาศวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อหนุ่ม กรรชัยเชิญพ่อนนท์แม่นาและคุณป้าของน้องม่อนเด็ก สิบแปด ไปเข้าค่ายกับทางวิทยาลัย และเกิดอุบัติเหตุจมน้ำดับ พร้อมทั้งมีเพื่อนร่วมชั้นปีอีกสองคนมาร่วมพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระหว่างไลฟ์มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิพ่อแม่ของน้องม่อน ทำเอาหนุ่ม กรรชัยเดือด ในขณะที่กำลังพูดคุยกันในรายการได้มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าทางโรงเรียนเขาก็รับผิดชอบ จะมาทำให้โรงเรียนเสียชื่อหรอ ซึ่งคอมเมนต์นี้มีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้าไปรุมตำหนิเจ้าของเมนต์ เรียกได้ว่าทัวร์ลงสนั่น ซึ่งก่อนจบเบรกหนุ่ม กรรชัยเองก็ได้จัดการคอมเมนต์นี้อย่างดุเดือดเช่นกัน โดยก่อนจบเบรกหนุ่ม กรรชัยได้ถามพ่อแม่และป้าว่าทางวิทยาลัยได้มีการรับผิดชอบอะไรหรือยัง ซึ่งทางครอบครัวน้องม่อนยืนยันว่าโรงเรียนยังไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น งานนี้หนุ่ม กรรชัยพูดกลางไลฟ์เลยว่า มันมีคนคนหนึ่งส่งมาว่าทางโรงเรียนเขารับผิดชอบ จะมาทำให้โรงเรียนเขาเสียชื่อหรอ คุณพ่อคุณแม่เขาตอบแล้วคุณได้ยินนะคะ บางครั้งเขามีข่าวสารให้คุณได้ดู คุณก็ดูบ้าง ไม่ใช่จะมาเม้นอะไร โดยที่ไม่มีข้อมูลหรือไม่ได้รู้อะไรเลย ไม่มีข้อมูลอะไรเลย อยากจะเม้นเอามันเนี่ยนะ ผมว่ามันดูเลอะเทอะ เลอะเทอะจริงๆ แค่นี้เขาก็ใจสลาย ก็แย่มากพอแล้ว โรงเรียนก็ยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร คุณมาบอกว่าโรงเรียนเขารับผิดชอบแล้วอะไร ส่วนทางทนายแก้วพูดต่อว่า น่าเกลียดครับ น่าเกลียดมาก ลองให้เป็นลูกตัวเองดูครับ เขามาก็คือเขาเสียลูกเขาไป แล้วโรงเรียนมาเพิกเฉยแบบนี้ มาพูดจาหาเรื่องหาราว แล้วคนมาคอมเมนต์แบบนี้ ผมว่ากาฝากสังคมครับ หนุ่ม กรรชัยก็บอกว่า ผมก็มองแบบนั้นครับ ผมอ่านข่าวเรื่องนี้มา สองถึงสาม วัน ยังไม่มีวันไหนที่ได้คำว่าโรงเรียนเขาได้รับผิดชอบอะไรเลยนะ